สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนชั้นมัธยมทุกคนนะครับ ผมครูอดุลย์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับแนะนำนะครับหรือว่าสอนอการสรุปบทเรียนนะครับผ่านเว็บไซต์นะครับ coggle.it นะครับสรุปบทเรียนที่เราได้เรียนกันนะครับ ในลักษณะที่เป็นแผนผังความคิดหรือว่า mind mapping นะครับโดยผ่านเว็บไซต์ coggle.it นะครับ วิธีการนะครับสรุปบทเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับที่เป็น Google Chrome นะครับเปิดเว็บไซต์นะครับขึ้นมานะครับ เข้าไปที่หน้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า coggle.it นะครับ coggle.it นะครับสะกดก็คือ C O นะครับ G G L E I T นะครับมันขึ้นมาแล้วนะครับ coggle.it นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ หน้าตานะครับมันก็จะเป็นในลักษณะนี้ แต่ตอนนี้นะครับของครูเนี่ยครูได้ล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับจำไว้เลยนะครับจำไว้ก่อนเลยนะครับว่าการที่จะเข้ามาใช้เว็บไซต์นี้ได้นะครับ ก็เราต้องมีอีเมลนะครับ ซึ่งเป็นของ Gmail นะครับ เดี๋ยวครูจะลองล็อกเอาท์ออกก่อนนะครับเนี่ยนะครับเข้ามาครั้งแรกนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น background สีเขียวๆนะครับจะไม่มีภาษาไทยนะครับ จะมีภาษาอังกฤษนะครับ เราก็มาที่หน้า login นะครับ มาที่หน้า login แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็ใช้อีเมลนะครับ อันนี้ของครูเคยเข้าแล้วนะครับ ครูก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับพอเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโปรไฟล์นะครับที่เกี่ยวกับข้อมูลครูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ งานที่ครูเคยเข้านะครับ เคยมาสร้างนะครับบทเรียนออนไลน์นะครับหรือว่าสรุปบทเรียนออนไลน์นะครับ ผ่าน coggle.it เว็บไซต์นี้นะครับ มันจะทำการบันทึกนะครับ สมมติว่าเราทำนะครับทำยังไม่เสร็จนะครับ หมดเวลาหรือว่าเน็ตหมดอย่างเงี้ยครับ มันก็จะบันทึกให้เราเท่าที่เราทำนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ครูเคยทำนะครับ เป็น mind mapping นะครับที่ทำด้วยเว็บไซต์นี้นะครับ วิธีการแรกนะครับที่เราจะสร้างนะครับ พอเราเข้ามาหน้านี้ได้นะครับ เราเข้ามาที่ create diagram นะครับ พอ create diagram ปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับเป็นเหมือนกระดาษว่างเปล่านะครับมันบอกว่า click to edit title นะครับหมายความว่าให้คลิกตรงนี้เพื่อ แก้ไขนะครับหัวเรื่องนะครับหรือ เรื่องที่เราจะทำเราจะทำเรื่องอะไรนะครับเราก็พิมพ์ไปเลย ยกตัวอย่างเช่นครูจะทำเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ การ ใช้งาน อินเทอร์เน็ตนะครับ เน็ตครูได้หัวเรื่องแล้วนะครับ จากนั้นนะครับการทำ mind mapping นะครับมันก็จะมีหัวข้อย่อยๆนะครับเขาเรียกว่ากิ่งกิ่งแก้วนะครับกิ่งหรือว่าหัวข้อย่อยๆนะครับหัวข้อย่อยเราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ นะครับ มันก็จะได้ในลักษณะนี้สังเกตดูนะครับเราเอาเมาส์ไปไว้ที่ ปลายนะครับ ปลายเส้นนะครับมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นั่นหมายความว่าเราสามารถเพิ่มนะครับหัวข้อนะครับหรือว่าเพิ่ม แขนงมันได้นะครับแล้วก็ทำไปเลยนะครับ ถ้านักเรียนนะครับเจอคำว่า click to edit นั่นหมายความว่าเราสามารถเข้าไปแก้ไขมันได้นะครับเราจะจะให้เส้นนี้มันชื่ออะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การใช้งานอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยครูจะแก้ ตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนตรงนี้ เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะนี้เราสามารถปรับนะครับให้มันยาวได้นะครับถ้าเป็นสัญลักษณ์ของรูปมือนะครับที่เป็น นิ้วชี้อย่างเงี้ยครับมันมันก็คือการเลื่อนการเคลื่อนนะครับ สมมติว่าครูอยากให้มันยาวกว่านี้นะครับครูก็ปรับได้นะครับ เนี่ย ปรับให้มันยาวปรับให้มันไปอยู่มุมไหนยังไงแบบนี้ได้นะครับ นักเรียนลองใช้ดูนะครับ สมมติว่าเนื้อหาในหัวข้อนี้มันเยอะเราสามารถปรับได้นะครับแบบนี้ เราก็สามารถบวกมันได้อีก เรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับง่ายครับโปรแกรมนี้เป็นการสรุปบทเรียนโดยที่เราไม่ต้องใช้กระดาษนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วมันก็จะมี หน้านี้ขึ้นมานะครับคลิกคลิกพื้นที่ว่างนะครับอันนี้ยกตัวอย่างอีกนิดนึงนะครับก็เพื่อให้เรียนเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ปึ๊บ อันนี้ ให้นักเรียนไปใส่เนื้อหานะครับตามหน่วยการเรียนรู้ที่ครูให้ไปสรุปนะครับอันนี้นะครับ ครูนะครับเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับต้องการจะส่งครู นะครับนักเรียนก็ไปที่ ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดให้ แผนผังความคิดของเราเนี่ยมาอยู่ในเครื่องนะครับเราก็มาที่ตรงนี้นะครับลูกศรตรงลูกศรหัวลงตรงนี้นะครับเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดได้ทั้ง ไฟล์รูปภาพนะครับในที่นี้ครูให้นักเรียนดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับนักเรียนก็คลิกไป มันก็จะขึ้น งานของเรามาในลักษณะเป็นของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับนักเรียนก็ทำการบันทึกลงนะครับหรือดาวน์โหลดลงเครื่องนะครับครูก็จะดาวน์โหลดลงเครื่องนะครับว่าสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่สาม นี่คือการตั้งชื่อนะครับงานของเราที่เราทำเมื่อกี้แล้วก็เซฟไว้ที่ไหนเราดูด้วยนะครับ This พี ซี Desktop ไปงานสื่อภาคเรียนที่ หนึ่งทับหกสี่ นะครับ On Hand นะครับแล้วก็ สอนออนไลน์สื่อวิดีโอนะครับครูจะเซฟไว้ในที่นี้นะครับเวลานักเรียนเซฟแล้วนะครับบางทีหาไม่เจอว่าตัวเองเซฟไว้ตรงไหนต้องดูด้วยนะครับเวลาเซฟ เราก็ทำการเซฟนะครับปุ๊บ นี่งานของเรานะครับเราก็ไปดูงานของเราว่างานของเราเนี่ยอยู่ที่เดสก์ท็อปนี้หน้านี้คือหน้าเดสก์ท็อปนะครับหน้าพื้นที่ทำงานของหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย เมื่อกี้ครูเซฟไว้ใน ใบงานสื่อนะครับแล้วก็ on hand นะครับ แล้วก็มีสื่อการสอนสื่อ วิดีโอนะครับเราก็เข้าไป นะครับเมื่อกี้เราบอกว่าสรุปบทเรียน สรุปหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับเราคลิกเข้าไป เนี่ย งานของเราก็จะเสร็จนะครับแล้วก็เตรียมส่งนะครับวิธีการส่งนะครับส่งงานผ่านอีเมลซึ่งครูได้ให้ไปแล้วนะครับนักเรียนก็มาที่ตรงนี้นะครับ ส่งอีเมลไปที่ เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่ อีเมลนะครับที่เป็นของ Gmail เนี่ยของครูจะอยู่นี้นะครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เวลานักเรียนจะส่งงานผ่านอีเมลนะครับนักเรียนก็ทำการล็อกอินอีเมลเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีเมลของครูนะครับที่ ที่ใช้งานอยู่นะครับถ้านักเรียนจะส่งงานนักเรียนมาที่นี้ครับเขียนนะครับก็คือเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับคลิกนะครับส่งถึงใครนะครับส่งถึงใครก็ส่งถึงครูนะครับครูจะให้อีเมลนะครับไว้ไปใน งานที่มอบหมายให้นะครับนักเรียนก็พิมพ์ชื่อพิมพ์อีเมลของครูเข้าไปเลยนะครับส่งงานของใคร นะครับ ใส่อีเมลของครูไปนะครับเสร็จแล้วก็ชื่อเรื่องว่าส่งงานนะครับ งานหน่วยการเรียนรู้สรุป ส่งงานสรุป บทเรียนนะครับ สามก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับอย่าเพิ่งส่งนะครับนี่ปุ่มส่งอย่าเพิ่งส่งนะครับให้นักเรียนไปแนบไฟล์ก่อนเป็นแนบไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เมื่อกี้เราได้ทำเราบันทึกไว้ใน หน้าเดสก์ท็อปนะครับหน้าเดสก์ท็อป แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อว่าใบงานแล้วก็สื่อนะครับแล้วก็ไปหาไฟล์ของเรานั่นแหละ ที่เราได้บันทึกไว้นะครับก็ สื่อ การสอนออนไลน์สื่อวิดีโอนะครับ นี่ไงเจอแล้วงานของเราก็คลิกนะครับแล้วก็ Open มันก็จะทำการดาวน์โหลดอัพอัพโหลดขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็ทำการส่ง ปุ๊บนะครับ ส่งข้อความแล้วนะครับเราก็มาดูเนี่ยเมื่อกี้ครูส่งหาตัวเองนะครับ มันก็จะมาขึ้นหน้าอีเมลของครูครูก็จะตรวจงานนะครับจากตรงนี้นะครับนี่คือสิบคะแนนนะครับก็ ฝากนักเรียนด้วยนะครับให้รีบเคลียร์งานส่งนะครับของ ครูนะครับวิทยาการคำนวณเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่ภาระงานในช่วงปิดนี้นะครับภาระงานละสิบคะแนนนะครับสี่สิบคะแนนก็ถ้านักเรียนทำ ครบนะครับก็จะ มีสิทธิ์ได้เกรดดีๆนะครับก็ฝากเรียนด้วยนะครับรับผิดชอบงานของตัวเองนะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับก็นักเรียน โชคดีครับปลอดภัยจากโควิด